รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการประเมินผลสัมฤทธิ์ของงานครั้งที่ 1 ของนายอิทธิพัทธ์ มูลหงษ์ ครูกศน.ตำบลบ้านกาด ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS 1 ข้อมูลสถานที่ตั้งและลักษณะพื้นที่ตั้ง สกร.ระดับตำบลบ้านกาดตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านกาด อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ ลักษณะอาคารก่อสร้างด้วยปูนสองชั้นเป็นเอกเทศ มีความมั่นคงและปลอดภัย ตั้งอยู่ภายในบริเวณวัดจำลองซึ่งเป็นศูนย์กลางของตำบลบ้านกาด ทำเลที่ตั้งโดยรวมเหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้แก่นักศึกษาและประชาชนทุกช่วงวัย ข้อมูลบุคลากร โดยมีนายพงศักดิ์ บุญเป็ง ตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.ประจำจังหวัดเชียงใหม่ เป็นผู้บริหารงานระดับจังหวัด นางพิมพ์ใจ โนจะ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอแม่วางเป็นผู้บริหารงานระดับอำเภอ มีข้าราชการจำนวน2คนได้แก่นางสาวอำไพวรวิรัตน์ครูชำนาญการ นางสาวปริยาพรวิทยเวชครู และมีนายอิทธิพัทธ์ มูลหงษ์ ครูกศน.ตำบลบ้านกาด สกร.ระดับตำบลบ้านกาด ได้รวบรวมและจัดทำข้อมูลพื้นฐานเพื่อเป็นข้อมูลในการบริหารจัดการ และดำเนินกิจกรรมโครงการลงในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการสำนักงานสกร. DMIS และดำเนินการปรับปรุงข้อมูลมีการรายงานข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบันหลังเสร็จสิ้นกิจกรรมในทุกไตรมาส ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของแผนปฏิบัติการสกร.ตำบล สกร.ระดับตำบลบ้านกาดได้มีการดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี 2568 จากการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่มาจัดทำแผนงานและโครงการสู่การปฏิบัติดำเนินการตามที่กำหนด โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมและจัดทำแผนการปฏิบัติการประจำปี 2568 ให้เป็นไปตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และดำเนินการจัดทำรายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีเพื่อการพัฒนาและปรับปรุงต่อไป ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกร.ระดับตำบลบ้านกาดได้มีจำนวนผู้เรียนเป็นไปตามเกณฑ์ที่สำนักงานสกร.ที่ได้กำหนดไว้ ครูกศน.ตำบล1คนรับผิดชอบนักศึกษาจำนวน 40 คนขึ้นไป แยกได้ตามรายละเอียดดังต่อไปนี้ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 มีนักศึกษาระดับม.ต้นจำนวน 33 คน นักศึกษาระดับม.ปลายจำนวน 33 คน รวมทั้งสิ้น 66 คน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 มีนักศึกษาระดับม.ต้นจำนวน 27 คน นักศึกษาระดับม.ปลายจำนวน 29 คน รวมทั้งสิ้น 56 คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมายและสำรวจความต้องการของผู้เรียน เพื่อร่วมจัดวิธีการเรียนให้เหมาะสมกับนักศึกษา โดยมีการประเมินระดับการรู้หนังสือของนักศึกษา และสำรวจความต้องการของผู้เรียนในการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสม โดยการวิเคราะห์ศักยภาพและความต้องการของผู้เรียนให้สอดคล้องกับความยากง่ายของหลักสูตร ในภาคเรียนที่ 2 2567 สกร.ระดับอำเภอแม่วาง ได้จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนจำนวนทั้งสิ้น 6 โครงการ นักศึกษาสกร.ระดับตำบลบ้านกาดไม่น้อยกว่า70%ได้เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตั้งแต่ 20 ชั่วโมงขึ้นไปจำนวน 40 คน จากผู้เรียนทั้งหมด 56 คน คิดเป็น71.42%นักศึกษาไม่น้อยกว่า80%ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้นเข้าสอบปลายภาคเรียนมากกว่า 1 รายวิชาขึ้นไป กรณีที่นักศึกษาลงทะเบียนในภาคเรียนนั้นเพียง 1 รายวิชา และเข้าสอบปลายภาคเรียนรายวิชานั้นให้นับเป็นหนึ่งนักศึกษาสกร.ระดับตำบลบ้านกาดที่มีรายชื่อสอบปลายภาคเรียนที่ 2/2567 จำนวน 56 คน และเข้าสอบจำนวน 45 คนคิดเป็นผู้เข้าสอบ80.26% ผู้เรียน75%ของผู้เรียนที่คาดว่าจะจบที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้นเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET และ e-exam สกร.ตำบลบ้านกาดมีผู้เรียนที่คาดว่าจะจบในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษาที่ 2567 จำนวน 10 คน ได้เข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET จำนวน 8 คนคิดเป็น76.18% มีการช่วยเหลือผู้เรียนเช่นบันทึกผลการติดตามการขาดเรียนของผู้เรียนที่ไม่มาพบกลุ่ม ในกรณีที่ผู้เรียนมีปัญหาไม่สามารถมาพบกลุ่ม หรือเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ครูกศน.ตำบลบ้านกาดได้ดำเนินการติดตามผู้เรียน โดยวิธีการติดต่อสื่อสารทางโทรศัพท์ส่งข้อความทาง Messenger หรือ Line หากว่ายังไม่สามารถติดต่อสื่อสารได้จะดำเนินการลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อสอบถามถึงปัญหา และหาแนวทางวิธีการแก้ไข ซึ่งหลังจากดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว ได้บันทึกข้อมูลไว้ในแบบติดตามผู้เรียนของกศน.ตำบลไว้เป็นหลักฐาน มีบัญชีลงเวลาของผู้เรียนและบัญชีลงเวลาของครูผู้สอน มีรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียน มีบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมกพชของผู้เรียน จัดผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นที่ประสานขอความร่วมมืออย่างน้อย 2 กิจกรรมต่อภาคเรียน กิจกรรมการบริจาคโลหิตสภากาชาดในวันที่ 12 มีนาคม 2568 กิจกรรมเดินรณรงค์เลือกตั้ง ตำบลบ้านกาด อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ ในวันที่ 28 มกราคม 2568 มีการใช้สื่อเทคโนโลยีมาเป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนการสอน โดยการจัดทำการสอบกลางภาคเรียน 2 ปีการศึกษา 2567 ผ่านทาง Google Form และการใช้ระบบช่วยเหลือผู้เรียนผ่าน Line AI ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักศึกษาที่รหัส1/66 ม.ต้น ที่ลงทะเบียนมีทั้งหมด 3 คน จบตามหลักสูตร 2 คน นักศึกษาที่รหัส1/66 ม.ปลายที่ลงทะเบียนมีทั้งหมด 7 คน จบตามหลักสูตร 6 คน คิดเป็นร้อยละ 80 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้สอบปลายภาค ในภาคเรียนที่ 2/2567 สกรระดับตำบลบ้านกาดมีนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนจำนวน 56 คน มัธยมศึกษาตอนต้น 27 คน เข้าทดสอบปลายภาคเรียน 21 คน มัธยมศึกษาตอนปลาย 29 คน เข้าทดสอบปลายภาคเรียน 24 คน คิดเป็นร้อยละ 80.26 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาบังคับ ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย สกรระดับตำบลบ้านกาดได้ดำเนินงานการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องในไตรมาสที่ 1 2 ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมีค่าเป้าหมายในการดำเนินงานกิจกรรมงานการศึกษาต่อเนื่องจำนวน 11 คนผลการดำเนินงานปรากฏว่ามีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 12 คน คิดเป็นร้อยละ 109.09 ซึ่งเกินกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้ที่จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ผู้จบหลักสูตรงานการศึกษาต่อเนื่องกิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 31 ชั่วโมงขึ้นไป สามารถลดรายจ่าย 7 คนและประกอบอาชีพ 5 คน คิดเป็นร้อยละ100สามารถนำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมายที่กำหนดไว้ ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับการบริการการศึกษาตามอัธยาศัย สกรระดับตำบล บ้านกาดจัดกิจกรรมงานการศึกษาตามอัธยาศัย มีค่าเป้าหมายทั้งหมดจำนวน 200 คนจัดได้จำนวน 220 คนคิดเป็นร้อยละ 100 ซึ่งเกินกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย กิจกรรมที่ 1 การจัดมุมให้บริการหนังสือ กิจกรรมที่ 2 มอบสื่อหมุนเวียน กิจกรรมที่ 3 แบบประเมินความพึงพอใจ กิจกรรมที่ 4 หนังสือน่าอ่านผ่าน QR Code กิจกรรมที่ 5 แนะนำหนังสือใหม่ให้นักอ่าน ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน สกรระดับตำบลบ้านกาดมีการทำงานร่วมกับชุมชนและภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพเช่น เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการตรวจประเมินโครงการโคกหนองนาโมเดล ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนในปีงบประมาณ 2568 ไตรมาส 1 2 ครูกศนตำบลบ้านกาดนายอิทธิพัทธ์ มูลหงษ์ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามนโยบายเร่งด่วนจำนวนทั้งสิ้น 11 กิจกรรม และได้สรุปผลการดำเนินงานเสนอต่อผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่วาง ตัวชี้วัดที่ 13 ความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice เรื่องการโคชชิ่ง ตัวชี้วัดที่ 14 งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ในปีงบประมาณ 2568 ไตรมาส 1 2 ครูกศน ตำบลบ้านกาดนายอิทธิพัทธ์ มูลหงษ์ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายจำนวนทั้งสิ้น 11 กิจกรรม และได้สรุปผลการดำเนินงานเสนอต่อผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่วาง ขอจบการนำเสนอและ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ